ก็สวัสดีครับ พี่น้องปองปายสุขุสุคนนะครับ โดยเฉพาะ เอฟ ซี ที่ติดตามผมมาตลอดนะครับขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ
แดด อืม ถ้าตอนเย็นนะสวยได้นี่
ทั้ง Facebook และก็ YouTube นะครับ
หันหน้ามาหน่อย
วันนี้ก็มีเวลาว่างๆนะครับกับพาแม่บ้านมาเที่ยวนะครับ มาที่สวนอาหารปลายตะวันนะครับ วันนี้ พาแม่บ้านมาเปิดหูเปิดตามาเที่ยวในจักหน่อยนะครับ
ตองทำไม
<laughs>
มื้อนี้ก็พาเพื่อนๆ เอฟซี
ครัว
นะครับ มาชมความสวยงามของสวนอาหารนะครับ
มีมะเขือเทศด้วย ว้าว
เพราะว่า
ถั่วไม่สวยเลย
มันมี
ยังไม่เสีย
อาหารพร้อม มีหมองเบิงพร้อม มีบรรยากาศดอกไม้นะครับ อยู่ที่อำเภอสมเด็จนะครับ ผู้ใด
ก็นำอ่ะ
ไกลไปไกลมาก็แวะมาเบิงนะครับ ก็งามอยู่เด้ล่ะ พาแม่บ้านมาเที่ยวนะครับ
ปลาไหม
ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับ สนใจนะครับ เบิ่งคลิปแล้วก็บ่อยากอยากมาเบิ่งนะครับ ให้เชิญทาง Google ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมี
อยู่ในไข่ อยู่ในรัง
เสิร์ชหาทาง Google ก็จะมีเส้นทางเข้าอยู่นะครับ นี่ยังใส่
อัน
มื้อนี้ก็มีโอกาสดีนะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ
เห็นไหมเห็นดอกไม้ไหม
มาพาแม่บ้านมาเที่ยวนะครับ เบิ่งแน่แม่บ้านนั่น
สวยอันไหนสวย
นี่
มันไม่เห็นเลย
เห็นเลยเลย
หนูยังไม่นอนเหรอ
ตรงนี้สัตว์เนี่ย
น่ะ
ชัดเจ๋วเลยตรงนี้นะ
ทำไมหนูยัง
ห้าคนนั่ง
ไม่ตกหัว
นี่ ไม่มืดชัดเจ๋วเลยตรงนี้
ทำไมหนูไม่นอนดึกแล้วแม่มานอนแล้วนะ
อ๋อ
ฮะ
เฮ้ยครับครับ
ทำไมหนูไม่นอนฮะหนูนอนแล้วไงไหนหนูนอนแล้วน่ะกัดทำไมมือหนูบอกว่าอย่ากัดนิ้วมือสกปรกนิ้วมื สกปรกนะอย่ากัดนิ้วมือ อืม อืม ต้องช่วยเหนื่อยจ้ะ เออ <laughs>
นั่นน่ะ
ไม่ใส่เสื้อแขนยาวเป็นหวัดแล้วนะ <laughs> หนูทำอะไรนะหนูดูการ์ตูนเหรอ
มันมีสะพานด้วย
ฮะ อืมดูแต่การ์ตูนนั่นแหละ
ไป
เหยียบ
อืม
เนี่ย จะดูยัง
ตามไปดู
อืม
คือเราเบิ่งก่อน
อืม
ไปดูก่อน
ไม่ได้
ก็น่าแหละอืมไปเรื่อยๆ ดีจ้ะ นี่เราเนาะ จุดกูมองหาบุญกูไว้
แต่ไหนจะละ
แต่ว่ามองเปียกันทีเดียว
มา
โอ้ดีสุด
มา โอ้
ยังก่อน เดินดูก่อน
เดินเลาะ
เดินดูก่อน
ได้จ้า
เดิน
มีที่ถ่ายรูปนะคะ
อืม ที่สวยๆอยู่นี่
อืม
นี่แบบกว้างนะ กว้างดี
ออกไปทางไหน
ตรงนี้เลย
เนี่ยดอกอืม
ดอกอะไรเสียน
เสียนฝรั่ง
เสียนฝรั่ง
ผักเสียนฝรั่ง ไปทางไหน
นี่แหละ
ไปทางคนบอก
ไปทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้
มีน้ำตก
มีน้ำตกด้วย
มีน้ำตกโอ้ยพวกเห็ดบ่ยังมา แต่เป็นนั่นเลย ตอนนั้นตอนนั้น
ทำไมดึกไม่น่าจะกิน พี่จะนอนนอนพี่กับแม่ หนูยังไม่นอนเหรอ แม่ ทำไมหนูนอนดึกดึกจังเลย แม่ <laughs> ทำไมหนูไม่นอน ดึกแล้วแม่มานอนทำไม
มันก็มันจะเป็นเรื่องเดียวนะ
ฮะ ทำไมหนูไม่นอน หนูนอนได้ไงไหนหนูนอนแล้วนั่น ทำไมมือหนูบอกว่าอย่าจับนิ้วมือ
เออจะนอนกันใส่
สกปรกนิ้วมือมันสกปรกหนูอย่าจับนิ้วมือ
ตำหูตัว ยายตำหูนะ
อะไร อืม ต้องใช้เมื่อยจ้ะ ไม่ใส่เสื้อแขนยาวเป็นหวัดแล้วนะ หนูทำอะไรนะหนูดูการ์ตูนเหรอ ฮะ ไม่ดูแต่การ์ตูนนั่นแหละ
Chạy mất luôn rồi nữa.
อร่อยอร่อย กินข้าวมากเลย
เออเป็นหวัดมันดึกดึกเลย
ข้าววันนี้
กินหอย
สองสามทุ่มมันจะดึกขึ้นนอน
หวานหวาน
แหวะแหวะ
<laughs> กินอย่างเดียววันนี้ วันนี้มากินอย่างเดียว
กินข้าวนอกบ้านวันนี้
ทำงานเหนื่อย ทำงานเหนื่อยแล้วกินข้าวนอกบ้านหน่อย
พักผ่อนหย่อนใจ
นี่กับข้าววันนี้ มื้อเที่ยง
กินข้าวนอกบ้านวันนี้
<laughs> ทำงานเหนื่อย ทำงานเหนื่อยแล้วมากินข้าวนอกบ้านหน่อย
พักผ่อนหย่อนใจ อร่อยมากๆเลย